วิ
อุ้ย
น่ารักก็ตั้งเชื่อว่าคนใช้เป็นล้านคนน่ะแต่ใช้ดีกี่คนน่ะอันนี้ไม่รู้สวยแต่รูปจูบไม่หอมก็มีอยู่จริงคนคนนี้นะครับทุกคนมีผู้ติดตามมากกว่า 5.2 ล้านและมีคนไลค์นะเกือบ200 ล้านนะแกแค่มี tone up ด้วยแล้ว2ข้อนิ้วด้วยมันได้จริงๆเหรอวะสิวจะขึ้นไหมหน้าจะคล้ำลงไหมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ต้องยอมรับว่ามันหนืดนะทุกคนเนาะติดผมติดอะไรหมดเลยตกล่องตกรูบ้างนะครับก็เป็นขุยเป็นอะไรนิดนึงอ่ะโอ้โหดูหน้าดูคอ อย่าโกรธฉันนะเธอคือฉันอยากจะพูดว่ามีข้อเสียด้วยอ่ะแม่งผิดแบบผิดเลยอ่ะน้องมันไม่กันน้ำเว้ยทุกคนแม่งไหลเป็นทางอย่างนี้เลยเว้ยเป็นน้ำขาวๆมันเป็นเส้นเลยเว้ยทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ Love Potion Sunday โชคดีนะครับมันกลัวเขาไม่ถูกโฉลกกันนะเข้าใจปะ
พุ่งสู่ 200,000 subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe
Superthankky Channel สวัสดีครับ Superthankky Channel สวัสดีครับทุกคนสวัสดีข้างบนสวัสดีข้างล่างสวัสดีข้างหน้าสวัสดีข้างหลังสวัสดีข้างหน้าสวัสดีข้างล่างสวัสดีข้างบนอ๋อสวัสดีเยอะเกิน
อ๋อยังอีกเหรอ
วันนี้นะทุกคนตามคำเรียกร้องใครเรียกร้องอ๋อคนเดียวก็ถือว่าเรียกร้องมาจ้ะวันนี้นะครับทุกคนบอกจริงตื่นเต้นมากเพราะว่าแตงอะเคยรีวิวเจ้าสิ่งเนี้ยไปแล้วจะแทบจะทุกอย่างในแบรนด์เขานะครับทุกคนแล้วก็คิดอยู่นานแบบคิดคิดคิดซี่คาปูชิโน่
เอ๊ะเอ๊ะ
เอสเพรส
เอสเปสเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อโดนด่าเพราะอะไร
ใช่
จริงๆตัวเนี้ยมีคนขอเข้ามาเยอะเพราะว่าน้องๆวัยรุ่นเด็กๆมหาลัยยันคนโตเนี่ยชอบใช้กันมากๆแล้วแต่เป็นคนหนึ่งที่เคยใช้แล้วก็พูดตรงว่า ฉันพูดไปแรงประมาณนึงอ่ะฉันก็ขอโทษนะ แบบทั้งแบรนด์ของเขาบางทีต้องใช้ทั้งสิวขึ้นต้องพูดเลยว่าเอ้ยทั้งสิวขึ้นเฮ้ยตัวนี้ใช้ได้แบบขาวเกินหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบรีวิวหมดแล้วจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบอะไรก็แล้วแต่แต่วันเนี้ยสิ่งเนี้ยตังก็รู้สึกว่าหรือกูจะไม่รีวิวดีวะเหมือนกูรีวิวแต่ละครั้งคือเหมือนกูแบบเหมือนกูกับเขาไม่ถูกโฉลกกันนะเข้าใจปะมันแบบว่ามันไปด้วยกันบ่ได้เข้าใจใช่ปะแต่วันเนี้ยอะไหนๆก็ไหนๆมีคนขอเข้ามาเยอะมากแล้วก็เป็นหนึ่งช่องที่อยากจะรีวิวแบบ real ๆนะครับก็เลยเอามาอยู่ใน First Impression นะครับทุกคนคนคนนี้นะครับทุกคนมีผู้ติดตามมากกว่า 5.2 ล้านและมีคนไลค์นะเกือบ200 ล้านนะแก
โอ้
ซึ่งคนที่กดไลค์200 ล้านกว่าคนนั้นนะทุกคนก็จะมีสิทธิ์ได้ซื้อสิ่งนี้เอาง่ายๆคือต้องเชื่อว่าคนใช้เป็นล้านคนน่ะแต่ใช้ดีกี่คนน่ะอันนี้ไม่รู้ซึ่งนี้ก็คือนี่นะครับทุกคนนี่กันแดด Sunday
มึง
อะไร
กันแดดนี้ทาได้แค่วันอาทิตย์ปะซันเดย์
อ๋อ Sunday อ๋อแล้วเขาไม่ผลิต Friday Monday แล้วเหรอ เราเล่น ก็จะได้มี SPF 30 PA บวกบวกเอาจริง30มันพอแล้วเหรอวะ ถ้าเด็กสมัยเนี้ย
ไม่รู้ กูไม่รู้ไม่น่าพอปะ
30 ไม่รู้พอไม่รู้นะแต่ว่า
เดี๋ยวกู search เลย
ว่ามันพอไหมตัวนี้บอกเป็นกันแดด tone up นะครับทุกคนก็อาจใช้ก่อนแต่งหน้าให้ผิวดู bright ขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ฉันจะทดสอบทั้งวันหมายถึงว่าไม่ได้ทำทั้งวันให้ทุกคนดูนะไม่ทำนู่นทำนี่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ใช้ชีวิตปกตินั่นแหละแล้วมาดูว่าสิวจะขึ้นไหมหน้าจะคล้ำลงไหมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบอกก่อนว่าการสิวขึ้นไม่ได้แปลว่าต้องแพ้หรืออะไรนะแต่ว่าอาจจะเกิดการอุดตันหรืออะไรอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ที่เกิดขึ้นได้แบบรวดเร็วนะครับทุกคนนะซึ่งต้องให้ดูก่อนว่าต้องมีสิวตรงนี้1เม็ดนะครับแล้วก็ตรงนี้1เม็ดนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีจุดไหนขึ้นอีกหรือเปล่านะครับก็ภาวนาอย่าให้ขึ้นเลยนะครับแล้วก็ขอให้แบรนด์ Love Potion Sunday ที่ขายดีอยู่แล้วแหละโชคดีนะครับ ต้องไปดูไปแล้วตัวอย่างง่ายๆนะ SPF 30 อ่ะมันก็สามารถกันแดดได้แต่น้อยกว่า SPF 50 อ่ะแค่ 1% คือถ้าเกิดความแตกต่างนะระหว่างแบบทา50 เยอะกว่าโหกันแดดได้ดีกว่า 30 น้อยกว่าอะไรเงี้ยไม่ 50 กับ 30 ต่างแค่ 1% อันนี้ที่ฉันอ่านมาฉันจะขึ้นข้อมูลให้ตรงนี้แล้วกันเนาะจากอมรินทร์ทีวีนะครับ PA 3บวกนะครับก็สามารถป้องกันแดดได้แบบต่างจาก PA 4บวกเนี่ย 6% ด้วยกันนะครับนี่นะครับทุกคนคือแพ็กเกจของเขาเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าสีสันเขาค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็แพ็กเกจเขายอมรับว่าทำน่ารักจริงๆแบบทุกอย่างไม่มีอะไรผิดเลยทุกคนคือมันมีความแบบเข้ากันไปหมดจริงๆอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่าเป็นไง อุ้ย
อุ้ย
น่ารักก็ เข้าใจคำนี้ป่ะสุภาษิตคำพังพร
ว่าเอ้ย
แฮ่ อ๋อว่าแล้ว สวยแต่รูปจูบไม่หอมก็มีอยู่จริง
ไหนลองจูบดิ หมอไม่ใช่
มือใครบ้างก็ไม่รู้คือเป็นคนปกติต้องเชื่อว่าคนที่ซื้อส่วนใหญ่แล้วว่ามีคนศึกษาและไม่ศึกษาข้อมูลนะแต่ก็ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นแต่ว่าต้องบอกตรงว่าอยากมาใช้มัน first impression จริงๆไม่อยากฟังคำเคลมนะครับแล้วก็เหมือนคนปกติเลยว่าเฮ้ยพี่คนนี้ดังจังเลยซื้อดีกว่าฉันอยากซื้อพี่คนนี้ดังดังเพราะซื้อเพราะว่าคนนี้บอกว่าดีอะไรเงี้ยก็ซื้อมาเลยแล้วก็พอใช้ปุ๊บเนี่ยก็อยากรู้ความรู้สึกแรกแบบคนแบบใช้ไม่เป็นเลยแล้วก็ tone up ต้องใช้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับวิธีการใช้เขาบอกว่าให้ทาทั่วใบหน้าและลำคอก่อนออกแดดอย่างน้อย15นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนแพ็กเกจน่ารักจริงๆน่าคือวางในตู้กระจกนี่คือแบบผู้ชายกรี๊ดอะผู้ชายกรี๊ดใส่อะเพราะแบบผู้ชายก็ชอบไงเบาอะมันเบามากเลยอะกี่กรัมเนี่ย20 กรัมอ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะครับทุกคนมันเนื้อเป็นยังไงปึ๊บ เนื้อเป็นขาวๆอย่างนี้เลยนะครับทุกคนแล้วเขาบอกว่ามันเป็นแบบ tone up เนาะก็คือแบบมันก็จะมีความแบบ bright ที่ผิวเนื้อมีความแบบมีความเกลี่ยง่ายแต่ก็มีความรู้สึกว่ามีความเป็นครีมอยู่ที่ผิวนะครับทุกคนนะแล้วก็เมื่อทาไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ซึมเร็วขนาดนั้นนะครับทุกคนไม่ได้ซึมเร็วขนาดนั้นเนี่ยนะให้ดูเนื้อแบบให้ดูใกล้ๆเลยว่าเนี่ยเนื้อจะเป็นประมาณเนี้ยก็คือไม่ได้ซึมเร็วขนาดนั้นแล้วก็มีความเป็นขาวๆที่มือแต่ว่าเกลี่ยดีๆจริงๆอะต้องคิดว่าน่าจะแบบดู bright อุ้ย
อุ้ย
bright อยู่นะ
เออไวขึ้น
ดู bright ขึ้นเลย นี่
เอออันนี้จริง
อุ้ยอันนี้จริงลักษณะของกลิ่นไม่ได้หอมขนาดนั้นนะทุกคนนะกลิ่นครีมแบบธรรมดาธรรมดาเลยแต่ก็ไม่ได้แบบเหม็นหรือไม่ได้ฉุนไม่ได้ไม่มีความเหม็นเลยมาเดี๋ยวมาลองกับหน้ากันดีกว่าว่าหน้าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะซ้อการ์ดเฮียทรงอะไรอย่ามาว่านะทุกคนนะเราอยากรู้จริงๆว่าเป็นยังไงซึ่งจะทากันตามกันแดดทั่วไปคือ2ข้อนิ้วเนาะอยากรู้ว่าถ้ามี tone up ด้วยแล้ว2ข้อนิ้วด้วยมันได้จริงๆหรอวะเพราะว่าทายคำว่า tone up ได้อะถ้าทาเยอะ2ข้อนิ้วมันจะขาวไปหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนปึ๊บปึ๊บ2ข้อนิ้วประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะ ทั่วใบหน้านะครับทุกคนนะ มีเนื้อครีมเขาเกี่ยวยากประมาณนึงนะทุกคนนะดูดิแม้ว่าไม่ได้ซึมขนาดนั้นอะแต่ว่าแบบมีความเป็นแบบหนืดๆนิดนึงอะทุกคนนะต้องอันนี้ต้องยอมรับว่ามันหนืดนะทุกคนเนาะ ยังไงนะติดขนไหมอะเกลี่ยให้ก่อน อ่ะดูเองแล้วกันไม่พูดว่าติดขนไหมอะ ตอนเนี้ยจะเหมือนกันปาดออกเนอะว่าผมติดเนี่ย
อ๋อเต็มผมเต็ม
ดู
จอ
คือเนื้อเขามีความเข้มข้นแหละอะพูดตรงแต่ว่ามันก็เอาจริงมันก็ติดผมนะติดผมติดอะไรหมดเลยอ่ะ
อ่า
ก็ต้องใช้เวลาเกลี่ยนิดนึงนะครับทุกคนนะหรือต้องใช้เยอะไปไม่รู้เหมือนกันนะแต่จริงๆกันแดดก็ควรจะเป็น2ข้อนิ้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าตอนนี้กับตอนก่อนท้ายดูว่าความ tone up มันมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนนะขึ้นนี่ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็มันผิวหน้า bright ขึ้นมาแล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้เลยแต่ถามว่าคุณก็ต้องไปเคลียร์กับพวก ไรขนกันเองนะทุกคนว่ามันติดขนาดไหนนะครับเอาตรงๆนะแบบ อย่าโกรธฉันนะเธอมันก็มีความแบบหนึบๆผิวแต่สบายผิวนะแต่ว่า texture ผิวไม่ได้รู้สึกว่าสวยขนาดนั้นนะถ้าพูดกันตรงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดู นะดู texture ผิวใกล้ถามว่าอย่างแก้มอะไรอย่างเงี้ยก็มีการแบบตกร่องตกรูบ้างนะครับข้างจมูกต่างๆอะไรเงี้ยทุกคนก็มีความแบบเห็นเพราะว่ามันเกิดความเป็นขุยๆบ้างเล็กน้อยนะครับทุกคนนะเนี่ยพูดกันตรงๆนะทุกคนนะแต่ผิวหน้า bright ๆอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ส่วนตัวรู้สึกเลยว่าแบบก็เป็นขุยเป็นอะไรนิดนึงอ่ะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวตั้งจะลองไปแต่งหน้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้างอุ้ยเธอมันเป็น ของขนนิดนึงอ่ะแล้วแต่จริงๆอะผิวดู bright นะสมมติถ้าเกิดแบบไปหาผู้ชายผู้หญิงสาวๆหนุ่มๆเลยไปเรียนอย่างเงี้ยใช่ได้ถ้าคุณไปเรียนคุณใช้แค่นี้เลยบีบปุ๊บแล้วคุณเกลี่ยๆค่อยเกลี่ยดีๆหน่อยปุ๊บให้มันเซ็ตตัวนิดนึงปัดแก้มเล็กๆหรืออะไรเงี้ยแค่นั้นได้เลยนะจริงๆรู้สึกว่าหน้าดูแบบ
ถ้าแบบไปเรียนอะ แต่งแค่เนี้ย ดูไบรท์ขึ้นจริงจริง
นั่นดีจ้า อะไรก็ได้ทุกคนเดี๋ยวนี้จะลองลง cushion ให้คนดูนะว่าเวลาลงเนี่ย texture ผิวเป็นยังไงบ้างอันนี้ไม่ต้องตกใจนะมันจะขาวนิดนึงดูนะอ่ะ ว่าเราจะผิวแบบผิวน่าเกลียดไหมอะไรเงี้ย อันนี้คือลงกูลงยังนะ
ลงยังสีเดียวกันเลย เดี๋ยว
นี่
อ๋อ
ก็ลงได้อยู่นะแต่กูเคยใฝ่ฝันนะว่าอยากให้ซ้อการ์ดทำรองพื้นทำ cushion ใจได้ไหมที่เคยพูดเพราะว่าเนื้อกันแดดเขาผิวสวยมากก็เลยชอบอะไรเงี้ยเฮ้ยลงได้ปกติเลยนะจริงๆแล้วแต่ว่า cushion กูขาวเองสี cushion ตั้งขอไม่เกี่ยวกันนะเพราะว่าหนึ่งการเลือก cushion การเลือกสีอยู่ที่ตัวคุณเลยแต่ว่าอันนี้ต้องให้ดูว่ามันลงได้ไหมสรุปคือลงได้ปกติไม่มีความเป็นคราบเป็นขุยใดๆนะครับทุกคนนะรู้สึกว่าปกติเนี่ยลงได้ปกติเลยไม่ได้แบบรู้สึกว่าแห้งหรือแบบมีความ crack ออกมาไม่มีเลยแต่หน้าขาวแบบสุดๆไปเลยแต่ขาวนี่คือแบบไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหยิ่งลงปุ๊บดูหน้าดูคอไปแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่นะอันนี้อยู่ที่เราเลือกสีรองพื้นหรือ cushion นั้นๆเองนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวต้องไปแต่งหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูอีกที แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็คือบิวอยู่นานอยู่เหมือนกันเพราะว่าฉันลง cushion ขาวด้วยประมาณนึงแต่ว่าอ่ะฉันจะเล่าให้ฟังว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้างบอกก่อนนะแก คือฉันอยากจะพูดว่ามีข้อเสียด้วยอ่ะแต่คือแบบทุกแบบมีหมดนะทุกคนแล้วแต่คนชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองส่วนตัวเองรู้สึกว่าตั้งแบบมีข้อที่ชอบและไม่ชอบนะเอาที่ชอบก่อนคือหนึ่ง รู้สึกว่าตอนทาไปเนี่ยถ้าทุกคนออกไปข้างนอกไปโรงเรียนไปอะไรเงี้ยมัน bright ๆได้ทุกคนลงแก้มอ่อนๆเบาๆได้รู้สึกแบบใสๆได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะทาแบบแตงนะแม่งผิดแบบผิดเลยอ่ะคือลง2ข้อนิ้วปุ๊บมันมีความแบบ texture ผิวมันหนาขึ้นเว้ยแต่ไม่รู้นะว่าเขาอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นกันแดดจ๋าอะไรก็ได้แต่อย่างน้อยทุกคนต้องคิดแล้วว่า Sunday SPF 30 PA บวกบวกมีคำว่า UV อะไรอยู่ข้างหน้าถ้าอาจจะไม่ได้สร้างเพื่อเป็นกันแดดนะแต่คนก็ต้องคิดว่าเป็นกันแดดแต่คิดว่านะทุกคนพอเราทาไป2ข้อนิ้วปุ๊บผิวมันดูไอ้นี่จริงแต่คุณลง cushion รองพื้นพูดตรงๆว่า texture มันดูหนาขึ้นเว้ยสำหรับตัวเองนะมันดูหนาขึ้นแบบทำไมก็ไม่รู้นะทุกคนนะซึ่งปกติก็แต่งหน้าอย่างนี้มันก็ไม่ได้ดูแบบหนาขนาดนั้นนะแต่นี่ texture มันดูหนาขึ้นเว้ยทุกคนพอมันหนาขึ้นปุ๊บมันกลายว่าเหมือนเราแต่งหน้าเยอะแต่งหน้าหนาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feel นี้เว้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับสี cushion ที่ใช้วันนี้นะคือมันขาวจริงทุกคนครับว่าถ้าทาต้องรู้สึกว่าต้องทาตัวนี้ก่อน Sunday ก่อนแล้วค่อย Sunkist คือทา Sunday แบบให้มัน base ผิวก่อนแล้วก็ Sunkist ตามอีกทีนึงแค่นั้นเลยแต่รู้สึกว่ามันน่าจะสบายผิวกว่าแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปเพราะอย่างที่บอกหนักกับหนักมาเจอกันนะทุกคนพอทุกคนทา2ข้อนิ้วปุ๊บเลยเนี่ยต้องทาอีกข้อนิ้วนึงหรือเปล่าอะไรไม่รู้อะมันยิ่งหนืดกับหนืดมาเจอหนืดเข้าใจมันยิ่งแบบเตอะมันยิ่งเตอะทุกคนเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับทุกคนว่าทาตัวเนี้ยเป็น tone up ดีกว่าทาเป็นกันแดด tone up แบบลงผิวนิดนึงแบบให้ผิวมันดู bright ขึ้นอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวต้องมาดูกันทั้งวันนะครับว่าทั้งวันเนี่ยต้องจะไม่ได้เก็บให้ทุกคนดูนะแต่คือมาดูอีกทีคือประมาณแบบ8:30นะทุกคนเดี๋ยวเจออีกทีตอนประมาณ 3-4 ทุ่มตอนนอนเลยว่าเฮ้ยผิวเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นผิวคล้ำมีสิวไหมอะไรเงี้ยก็มาดูกันนะครับตอนนี้ไม่มีการคันแม้แต่นิดเดียวนะผิวสบายๆเลยทุกคนแต่ว่านี่มอเทเจอร์มันดูหนานิดนึงอะโอเคบ๊ายบาย
2,000 years later.
ทุกคนครับก็รอเวลานี้จนมาถึงตอนนี้คือประมาณ 1:00 นแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณ16 ชั่วโมง15 ชั่วโมง15 16ประมาณ15 ชั่วโมงกว่าๆเกิน16แล้วกันนะครับทุกคนผิวหน้าตอนนี้โดยรวมนะครับทุกคนก็ดูแบบมีความแบบ เห็นขนแกไม่ต้องตกใจนะฉันไปตัดผมมาแล้วคือแบบว่าผมเต็มหัวเลยแต่การตัดผมก็คือเธอเหมือนฟ้าลิขิตบันดาให้ชักพาทำให้เราได้มาเจอกันฉันได้เห็นข้อเสียของสิ่งสิ่งนี้แล้วเธอฟังนะคืออะไรฉันจะให้ดู เอาให้สบายใจก่อนคือผิวดูสวยจริงๆผิวดูแบบดูฉ่ำจริงแต่บอกก่อนนะ1มีความมันผสมด้วย2รู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมีความช่วงเนี้ยเหมือนแต่งหน้าหนานิดนึงเพราะว่ามันเหมือนที่ต้องบอกคือเป็น tone up แบบชั้นหนึ่งไว้ทุกคนนะชั้นหนึ่งมันเลยมีความแบบเหมือนมันมี2 texture เหมือนเราทารองพื้นแล้วเราบิวทับอีกทีนึงมีแฟนเพราะมันเนื้อมีความหนืดและที่สำคัญนะครับทุกคนนะให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นน้องมันไม่กันน้ำเว้ยทุกคนแล้วคือวันเนี้ยทั้งสระผมใช่ป่ะน้ำมันไหลมาอย่างเงี้ยทุกคนแม่งไหลเป็นทางอย่างเงี้ยเลยเว้ยเป็นน้ำขาวๆมันเป็นเส้นเลยเว้ยทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ อ่ะลงท่าแบบอย่างงี้ นะมันก็จะไม่มีอะไรใช่ป่ะอ่ะให้แห้งนิดนึงอ่ะรอก่อนนะนึง โอเคครับทุกคนก็ผ่านไปแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้พิมพ์มันแห้งแล้วนี่ทุกคนนะ คือมันเป็นขาวๆมาเลยทุกคนทุกคนเห็นปะ เนี่ย เห็นปะที่สมมติเราเอามือไปจับๆไปทุกคนมันจะกลายเป็นแบบ เห็นปะทุกคนแต่เนี่ยมีความมันอยู่ทุกคนมันก็อาจจะทำให้แบบว่าไม่ค่อยเห็นชัดมากนะตอนที่ตั้งออกไปแบบข้างนอกอะทุกคนมันเห็นเป็นเส้นเลยทุกคนต้องตกใจมากคือแบบเอ้าเชี่ยเป็นเส้นเลยอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเกิดผิวหน้าคุณเริ่มมันแล้วเซ็ตตัวแล้วมันก็จะไม่ค่อยเป็นเลยทุกคนนะแบบมันก็จะมีความแบบไม่ค่อยไหลขนาดนั้นนะแต่วันนั้นเมื่อเช้าที่เจอเป็น feel เหมือนแขนเลยคือน้ำเป็นล้ำไหลๆออกมาขาวๆรู้สึกว่าอันเนี้ยอาจจะไม่ได้กระน้ำขนาดนั้นทุกคนต้องอาจต้องระวังด้วยนะครับทุกคนการที่มี tone up ที่ดีคืออะไรทุกคนเวลาเราซับมันใช่ไหมทุกคนนะผิว tone up ของเราจะยังอยู่ดูนะผิวจะสวยมากนะดูนะนี่เห็นปะ เนี่ยดู เพราะผิวพื้นของเราที่ลง tone up ไปมันมีความ bright ของมันอยู่ผิวมันเลยดูสวยมากๆนะครับทุกคนอันนี้คือข้อดีเห็นปะเดี๋ยวเราจะไปล้างหน้าให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็มาดูว่าผิวเนี่ยโอเคและปกติดีแล้วหรือยังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปคลิปนึงก็คือเป็นน้องอันนี้นะครับทุกคนเป็น cleansing ของตัว Love Potion ถ้าอยากดูก็ไปดูคลิปนึงนะครับว่ามันสามารถทำความสะอาดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาปิดคลิปนี้ด้วยกันที่หน้าสดๆว่าผิวหน้าคล้ำไหมสิวขึ้นไหมต่างๆนานานะครับทุกคนแต่โดยรวมคือไม่มีอาการระคายเคืองไม่มีความคันแดงสิ้นนะครับทุกคนผิวโอเคปกติดีทุกอย่างนะครับทุกคนนะนี่
A few moments later.
อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ปิดคลิปสั้นๆเลยนะครับไม่มีสิวขึ้นไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็ผิวหน้าก็ยังปกติดีทุกอย่างนะครับทุกคนนะสิวทั้งเป็นอยู่แล้วก็ไม่มีการอักเสบเพิ่มขึ้นนะครับปกติทุกอย่างเลยใครก็ตามที่อยากจะใช้เจ้าตัว Sunday ตัวนี้หนึ่งเลยคือสามารถทาเป็นตัวเดียวเสร็จด้วยแป้งแล้วก็อาจจะลงแก้มแล้วก็แล้วแต่คุณได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณทาตัวนี้กับตัว texture ที่มันหนาขึ้นอาจจะให้ผิวคุณดูมี layer ที่มากขึ้นนิดหน่อยนะครับทุกคนนะอาจจะลงไม่ต้องเยอะเท่าแตงหรอกต้องรู้สึกว่าแม่งลง2ข้อนิ้วลงแค่แบบทั่วๆหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ลงด้วยรองพื้นลงด้วย cushion ต่างๆผิวคุณจะสวยแน่นอนนะครับทุกคนนะแล้วก็ผิวยังดูแบบยังดูดีทุกว่าตอนล้างหน้ารู้สึกว่าหน้านิ่มมากนิ่มแบบนิ่มมากๆเลยแสดงว่าน้องมีบำรุงในตัวด้วยนะครับทุกคนนะสารสกัดที่ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับป้องกัน UV นะครับทุกคนนะไม่ให้เกิดริ้วรอยนะครับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยมีการลดการสร้างเม็ดสีเมลานินนะครับทุกคนนะผิวดูกระจ่างใสนะครับผมลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำยังเห็นได้ชัดนะครับทุกคนก็ใครที่ผิวไม่สม่ำเสมอก็ลองทาให้มันผิวดูเรียบเนียนเท่ากันแล้วก็อาจจะต้องแต่งหน้าอาจจะง่ายขึ้นนะครับก็ต้องลองดูนะครับทุกคนนะใครอยากได้ใจซื้อการสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างนะครับทุกคนนะส่วนใครคิดเห็นยังไงบ้างใช้แล้วเป็นยังไงมีวิธีการใช้เทคนิคยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะมาอ่านนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้กด subscribe ก็แชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับกับน้อง Sunday